สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น Northeast Rubber หรือ NER ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัท Northeast Rubber ก่อตั้งและจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2549 เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2561 บริษัทได้จดทะเบียนแปรสภาพเป็นบริษัทมหาชน รวมถึงได้เพิ่มทุนจดทะเบียนจำนวน 300 ล้านบาท โดยการออกหุ้นสามัญเพิ่มทุนจำนวน 600 ล้านหุ้น มูลค่าหุ้นที่ตราไว้ 0.50 บาท เพื่อเสนอขายให้แก่ประชาชนเป็นครั้งแรก บริษัทมีสำนักงานใหญ่และโรงงานตั้งอยู่ที่อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ บริษัทเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากยางพาราธรรมชาติ 3 ประเภทได้แก่ยางแผ่นรมควันยางแท่ง และยางผสมภายใต้ตราสินค้าเนอ เพื่อจำหน่ายไปยังผู้ผลิตในอุตสาหกรรมยานยนต์และกลุ่มผู้ค้าคนกลางทั้งในและต่างประเทศอาทิจีน ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย เป็นต้น นับเป็นการผลิตยางแปรรูปขั้นต้นที่สำคัญที่นำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตยางสำเร็จรูปหลากหลายประเภท โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำไปใช้วัตถุดิบที่สำคัญในการผลิตยางล้อรถยนต์ กลุ่มผลิตภัณฑ์ยางแผ่นรมควัน หมายถึงยางแผ่นดิบที่ทำให้แห้งด้วยการใช้ความร้อนและควันจากการเผาไหม้ที่มีการควบคุมอุณหภูมิในระดับที่เหมาะสม การผลิตยางแผ่นรมควันนั้นจะดำเนินการนำยางแผ่นดิบมาผ่านกระบวนการผลิตเป็นยางแผ่นรมควัน หรือนำยางแผ่นรมควันมาผลิตเป็นยางแผ่นรมควันอัดก้อน โดยกระบวนการผลิตยางแผ่นรมควันจะเริ่มจากการนำน้ำยางสดมาใส่ในตะกง จากนั้นเติมน้ำเพื่อเจือจางน้ำยางให้มีปริมาณเนื้อยางแห้งเหลือเพียงร้อยละ 12-18 ก่อนเติมกรดเพื่อให้ยางจับตัวกันและแยกตัวออกจากน้ำ หลังจากนั้นนำไปรีดให้เป็นแผ่นด้วยเครื่องรีดยางแผ่นล้างน้ำและทำให้แห้ง ซึ่งการทำให้แห้งมี 2 วิธี คือนำไปผึ่งในอากาศร้อนเพื่อไล่ความชื้นยางที่ได้เรียกว่ายางแผ่นผึ่งแห้ง 2. นำไปอบรมควันที่อุณหภูมิประมาณ 60-70 องศาเซลเซียส เป็นเวลาประมาณ 3-4 วัน ยางที่ได้เรียกว่ายางแผ่นรมควัน ยางแผ่นรมควันจะสามารถแบ่งออกเป็นชั้นๆต่างๆด้วยสายตามปริมาณสิ่งสกปรกหรือสิ่งปนเปื้อนในยางโดยชั้นพิเศษจัดเป็นยางเกรดดีที่สุดไปจนถึงชั้นที่ 5 ซึ่งถือว่าเป็นเกรดที่ต่ำที่สุด ภายหลังจากแผ่นยางแห้งสนิทจะถูกนำมาอัดให้เป็นก้อน หลังจากนั้นทาแป้งที่บริเวณพื้นผิวของก้อนยางเพื่อป้องกันเชื้อราความชื้น หรือการเกาะติดกันระหว่างการขนส่ง ยางแผ่นรมควันที่บริษัทผลิตและจำหน่ายส่วนใหญ่จะเป็นยางแผ่นรมควัน RSS ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 และชั้น 5 โดยบริษัทจะจำหน่ายยางแผ่นรมควันอัดก้อน ซึ่งเป็นยางแผ่นรมควันที่มีชั้นคุณภาพเดียวกันนำมาอัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมให้มีขนาดประมาณ 50 x 60 x 50 เซนติเมตร และมีน้ำหนักเมื่อรวมแป้งบนก้อนยางแล้วเท่ากับ 111.1.0.50 กิโลกรัม ยางแผ่นรมควันสามารถแบ่งตามลักษณะคุณภาพและลักษณะทางกายภาพของยางแผ่นรมควันตามมาตรฐานของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดังนี้ ยางแผ่นรมควันชั้นพิเศษ หรือ RSS 1X เป็นยางที่ควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนไม่อนุญาตให้มีตำหนิใดๆได้เลย แผ่นยางแห้ง เนื้อแน่นแข็งใสสะอาดแผ่นสมบูรณ์ 100% สีสม่ำเสมอ ยางแผ่นรมควันชั้น 1 หรือ RSS 1 คุณสมบัติเป็นแผ่นยางแห้ง เนื้อแน่นแข็งใสสะอาดเป็นสมบูรณ์ สีสม่ำเสมอ ไม่อนุญาตให้มียางพอง ยางฟองอากาศ ยางแก่ลม ยางแก่ไฟ ยางไหม้ ยางอ่อนลม ยางดิบ ยางเยิ้ม ผิวแผ่นเป็นตำหนิ ยางแผ่นรมควันชั้น 2 หรือ RSS 2 คุณสมบัติคือแผ่นยางแห้ง เนื้อแน่นแข็งใสสม่ำเสมอ ผิวแผ่นมีตำหนิได้เล็กน้อย ฟองอากาศขนาดเล็ก ยางแผ่นรมควันชั้น 3 หรือ RSS 3 คุณสมบัติคือแผ่นยางแห้ง เนื้อแน่นแข็งมีเศษไม้ได้เล็กน้อย มีตำหนิผิวแผ่นได้เล็กน้อย ด่างดำเล็กน้อย ฟองอากาศเล็กน้อย ยางแผ่นรมควันชั้น 4 หรือ RSS 4 คุณสมบัติสามารถมีลาแห้งหรือลาสนิม บริเวณระหว่างแผ่นห่อกับผิวก้อนไม่เกิน 20% ของยางลูกขุน ส่งมอบ แผ่นยางแห้งเนื้อแน่นแข็ง ผิวแผ่นมีตำหนิ สีดำปานกลางสีคล้ำเล็กน้อย ยางแก่ลมได้เล็กน้อย ยางแผ่นรมควันชั้น 5 หรือ RSS 5 คุณสมบัติคือยางแผ่นเนื้อแข็ง มีเศษไม้ขนาดใหญ่ขึ้นได้เล็กน้อย ยางแก่ลมอ่อนลมมีได้เล็กน้อย ไม่อนุญาตให้มียางดิบ ยางเยิ้ม ยางอ่อน ยางแก่ไฟ ยางไหม้ กลุ่มผลิตภัณฑ์ยางแท่งคือผลิตภัณฑ์ที่มีการผลิตจากน้ำยางสดหรืออาจใช้ยางแห้ง เช่นยางแผ่นดิบ ยางก้อนถ้วยมาเป็นวัตถุดิบ ซึ่งมีประเทศมาเลเซียเป็นผู้คิดค้นและพัฒนาโดยใช้หลักเกณฑ์การกำหนดชั้นยางจากการตรวจสอบ คุณสมบัติของยางให้เป็นไปตามมาตรฐาน เนื่องจากยางแผ่นเป็นการจัดชั้นด้วยสายตา ซึ่งอาจให้ผลและคุณภาพที่ไม่แน่นอน ด้วยเหตุนี้อุตสาหกรรมยางส่วนใหญ่ในปัจจุบันจึงเริ่มเปลี่ยนมาใช้ยางแท่งเป็นวัตถุดิบในการผลิต เนื่องจากยางแท่งมีคุณภาพที่สม่ำเสมอกว่ายางแผ่นและผ่านการทดสอบเพื่อจัดชั้นคุณภาพตามหลักวิชาการ ยางแท่งที่บริษัทจำหน่ายได้แก่ยางแท่ง TSR 20 โดยเป็นยางแท่งที่มีปริมาณสิ่งสกปรกไม่เกินร้อยละ 0.16 ปริมาณเถ้าไม่เกินร้อยละ 0.80 ปริมาณไนโตรเจนไม่เกินร้อยละ 0.60 ปริมาณสิ่งระเหยไม่เกินร้อยละ 0.80 บริษัทยังสามารถผลิตยางแท่งประเภทยางแท่ง STR 10 ได้อีกทางหนึ่ง โดยยางแท่ง STR สามารถนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตล้อรถยนต์ล้อรถจักรยานยนต์ผลิตสายพานต่างๆ ผลิตภัณฑ์ยางรองพื้นเป็นต้น กลุ่มผลิตภัณฑ์ยางผสมคือผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติที่มีการผสมยางสังเคราะห์ หรือสารเคมีในสูตรที่แน่นอนภายใต้ความร้อน 120 องศา โดยยางที่ได้จากการผสมเรียกว่ายางคอมบาว หรือยางผสมเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตสินค้าสำเร็จรูปต่อไป ยางผสมสามารถนำมาขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ยางต่างๆได้เช่นยางล้อ ยางรองคอสะพาน ท่อยาง ยางรัดของเป็นต้น ทั้งนี้ยางผสมที่บริษัทผลิตได้ในปัจจุบันสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ ยางผสมที่ผลิตจากการนำยางแผ่นมาใช้ในการผลิต เรียกว่ายางแผ่นผสม ยางผสมที่เกิดจากการนำยางแท่งมาใช้ในการผลิต เรียกว่ายางแท่งผสม สัดส่วนยอดซื้อวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตของบริษัทในปี 2562 ยางเคปก้อนถ้วย 7,051 ล้านบาท ยางแผ่นรมควัน 3,969 ล้านบาท รวมยอดสั่งซื้อในปี 2562 เท่ากับ 12,405 ล้านบาท บริษัทมีเครื่องจักรหลักที่ใช้ในการผลิตในปัจจุบันรวม 66 เครื่อง อาทิเครื่องสับยาง เครื่องรีดยาง บ่อกวน บ่อล้างยาง เป็นต้น ซึ่งในส่วนงานการผลิตยางแผ่นรมควันมีทั้งสิ้น 4 แผนกหลัก และส่วนงานการผลิตยางแท่งและยางผสมมี 6 แผนก อัตราการใช้กำลังการผลิตเกินกว่า 100% เนื่องจากบริษัทมีการซื้อยางแผ่นรมควันสำเร็จรูปมาอัดก้อน จึงมีบางขั้นตอนที่ไม่ต้องดำเนินการและส่งผลให้ปริมาณผลการผลิตจริง มากกว่ากำลังการผลิต กำลังการผลิตเต็มปีของปี 2562 สำหรับยางแผ่นอัดก้อนเท่ากับ 60,000 ตันต่อปี สำหรับยางแท่งและผสมเท่ากับ 172,800 ตันต่อปี ครับนี่ก็เป็นรูป กำลังการผลิตแยกตามประเภท บริษัทมุ่งมั่นผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานสากล พัฒนาคุณภาพบริการอย่างต่อเนื่องจนได้รับรองมาตรฐานคุณภาพ ISO 9001 2015 ISO 14001 2015 ISO 45001 2018 ISO IEC 17025 2017 การจัดหาวัตถุดิบยางพาราที่บริษัทจัดซื้อส่วนใหญ่เป็นผลผลิตจากภาคอีสานประมาณ95%และผลผลิตจากภาคใต้ประมาณ5%โดยยางพาราจากภาคอีสานมีความสะอาดมากกว่ายางพาราจากภาคใต้ บริษัทจะมีการประกาศราคารับซื้อแผ่นยาง ยางเคปและก้อนถ้วยหน้าโรงงานในทุกๆวันทำการของบริษัท โดยมีการจัดซื้อแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือจัดซื้อวัตถุดิบ โดยผู้ขายนำมาขายหน้าโรงงาน การซื้อวัตถุดิบจากพ่อค้าคนกลาง และการซื้อวัตถุดิบจากการประมูลตามสหกรณ์ โดยมีรายละเอียดดังนี้ การซื้อวัตถุดิบโดยผู้ขายนำมาขายหน้าโรงงานเป็นการซื้อวัตถุดิบจากผู้ขายที่เป็นเกษตรกรรายย่อย ซึ่งนำยางธรรมชาติมาขายหน้าโรงงานโดยตรง โดยในปี 2562 บริษัทมียอดการสั่งซื้อ วัตถุดิบจากผู้ขายหน้าโรงงานคิดเป็นสัดส่วน4%ของยอดซื้อวัตถุดิบยางพารา การซื้อวัตถุดิบจากพ่อค้าคนกลางเป็นการซื้อวัตถุดิบจากผู้ขายวัตถุดิบรายใหญ่ โดยมีการตกลงปริมาณที่ต้องการซื้อระหว่างกัน โดยในปี 2562 บริษัทมีการซื้อวัตถุดิบ จากผู้ค้ายางพาราคิดเป็นสัดส่วน90%ของยอดซื้อทั้งหมด การซื้อวัตถุดิบจากการประมูลตามสหกรณ์ โดยในปี 2562 บริษัทมียอดซื้อวัตถุดิบ จากการเข้าประมูลตามสหกรณ์คิดเป็นสัดส่วน6%ของยอดซื้อวัตถุดิบทั้งหมด ราคาซื้อวัตถุดิบนั้นบริษัทจะอ้างอิงราคาซื้อจากตลาดล่วงหน้าต่างประเทศอาทิ ไซคอม โตคอม และตลาดในประเทศได้แก่ตลาดกลางหาดใหญ่ เพื่อกำหนดราคารับซื้อในแต่ละวันตามประเภทของสินค้า เช่นยางแผ่นดิบ ยางแผ่นรมควัน ยางก้อนถ้วย กลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ บริษัทเป็นผู้ผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากยางพารารายใหญ่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกยางพารามากเป็นอันดับ 2 ของประเทศ เกษตรกรส่วนใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นเกษตรกรสวนยางขนาดเล็กจำนวนมากกว่า65%มีพื้นที่ปลูกยางระหว่าง 1-25 ไร่ต่อครัวเรือน และเนื่องจากโรงงานรับซื้อยางพาราธรรมชาติในภาค ตะวันออกเฉียงเหนือมีจำนวนน้อยกว่าโรงงานรับซื้อยางในภาคใต้ทำให้เกษตรกรต้องนำยางพาราไปจำหน่ายณจุดประมูลหรือจำหน่ายโดยตรงหน้าโรงงานผู้ผลิตสินค้าแปรรูปทำให้สินค้าที่ได้จากเกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจะเป็นยางพาราที่มีคุณภาพเนื่องจากผ่านการตรวจสอบตามมาตรฐานการผลิตยาง อีกทั้งยางพาราในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นยางพาราที่สะอาดไม่มีสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งสกปรกเช่นเปลือกยางเศษใบไม้ยางมาปะปน ซึ่งส่งผลให้กระบวนการผลิตยางในขั้นตอนต่อไปทำได้ง่ายขึ้นและเป็นที่ต้องการในตลาด ส่งผลดีต่อบริษัทเนื่องจากโรงงานแปรรูปยางพาราของบริษัท ตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่ศูนย์กลางของภาคอีสานและมีอุปทานของยางพาราเพียงพอต่อความต้องการ นอกจากนี้สินค้าที่บริษัทผลิตได้นั้นได้รับการส่งเสริมการลงทุน BOI ทำให้ได้รับสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีอากร เช่น การยกเว้น และลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคล การยกเว้น ลดหย่อนอากรขาเข้าเครื่องจักรเป็นต้น รวมทั้งการเป็นโรงงานผลิตแบบ Zero Waste หรืออัตราความสูญเสียจากการผลิตเป็นศูนย์โดยไม่มีของเสียจากกระบวนการผลิต เนื่องจากบริษัทสามารถจัดการของเสียได้ทุกประเภท อาทิ น้ำเสียสามารถนำมาบำบัดที่ระบบบำบัดน้ำเสียของบริษัทได้ และยางที่ผลิตไม่ผ่านมาตรฐานไม่ตรงตามคุณสมบัติ สามารถนำกลับมาผลิตใหม่ได้ บริษัทยังเป็นผู้ได้รับอนุญาต เป็นผู้จัดให้มีการวิเคราะห์หรือการทดสอบคุณภาพยางโดยมีห้องวิจัยของตนเอง ซึ่งสามารถทดสอบยางก่อนการนำจำหน่ายได้ด้วยตัวเอง กลยุทธ์ด้านราคาขาย บริษัทมีนโยบายการกำหนดราคาขายเป็น 2 แบบ แบ่งออกเป็นการขายแบบครั้งเดียว และการขายแบบมีสัญญาระยะยาว การขายแบบครั้งเดียวหรือการขายแบบสปอต เป็นการขายที่มีการจัดทำสัญญาซื้อขายแบบครั้งเดียว โดยมีการกำหนดราคาขายตามต้นทุนของผลิตภัณฑ์บวกด้วยอัตรากำไรส่วนเพิ่ม การจำหน่ายสินค้าของบริษัทแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือการจำหน่ายสินค้าในประเทศ และจำหน่ายสินค้าต่างประเทศ ซึ่งการกำหนดราคาขายสินค้าของบริษัท บริษัทจะพิจารณาราคาขายจากราคากลางเป็นราคาอ้างอิง ในการจำหน่ายสินค้าสำหรับราคากลางเพื่ออ้างอิงการจำหน่ายไปยังต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่จะอ้างอิงราคาในตลาดกลางเช่น ตลาดยางพาราล่วงหน้าสิงคโปร์สำหรับประเทศไทยจะอ้างอิงราคาตลาดจากราคา FOB จากสำนักงานตลาดกลางยางพารา การขายแบบมีสัญญาระยะยาวหรือการขายแบบ Long Term Contract เป็นการขายที่มีการจัดทำสัญญาซื้อขายที่มีระยะเวลาสัญญา 1 ปี และมีการจัดส่งในทุกๆเดือน ซึ่งส่วนใหญ่จะจัดทำสัญญาดังกล่าวกับลูกค้ารายใหญ่ตามตลาดยางพาราล่วงหน้าสิงคโปร์ บวกเพิ่มด้วยอัตรากำไรที่ต้องการส่งผลดีแก่บริษัททำให้บริษัทสามารถวางแผนการผลิต เพื่อส่งมอบสินค้าให้แก่ลูกค้าตามปริมาณที่กำหนด และสร้างรายได้ที่ต่อเนื่อง ให้แก่บริษัท ทั้งนี้บริษัทไม่มีนโยบายในการแข่งขันด้านราคา เนื่องจากสินค้าของบริษัทเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีราคาอ้างอิงในตลาดโลก และสินค้าเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก กลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักของบริษัทได้แก่ผู้ผลิตยางล้อรถยนต์ในประเทศต่างๆ ที่ผ่านมาบริษัทมีการจำหน่ายไปยังประเทศจีน สิงคโปร์ ฮ่องกง มาเลเซีย และอินเดีย ลูกค้าของบริษัทสามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือลูกค้ากลุ่มผู้ค้าคนกลาง และลูกค้ากลุ่มผู้ผลิตอุตสาหกรรมปลายน้ำ มีสัดส่วนจำหน่ายไปยังเทรดเดอร์ และผู้ผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์ ในปี 2562 คิดเป็นร้อยละ 78 และร้อยละ 22 ตามลำดับ ในปี 2562 บริษัทมีสัดส่วนการจำหน่ายสินค้าต่างประเทศ คิดเป็นร้อยละ 35 ในประเทศร้อยละ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคายาง ความต้องการยางของผู้ผลิต และผลผลิตของยางพารา ราคาน้ำมัน น้ำมันเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการผลิตล้อยางเทียมหรือสังเคราะห์ หากราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น ต้นทุนและราคาล้อยางเทียมก็จะสูงขึ้นตาม ส่งผลให้ราคายางธรรมชาติสูงขึ้น เนื่องจากผู้ซื้อและผู้ผลิตยางเทียม จะหันมาซื้อยางธรรมชาติมากขึ้น อัตราแลกเปลี่ยน ปัจจัยนี้มีผลกระทบทางอ้อมหากอัตราแลกเปลี่ยน US ดอลลาร์ Japanese เยน และไทยบาท ถ้าหากเงินเยนอ่อนค่าลง จะทำให้ตลาดซื้อขายยางพาราล่วงหน้าในโตเกียว ดึงดูดนักลงทุนได้มากขึ้น ส่งผลให้ราคายางพาราสูงขึ้น ส่วนเงินบาทถ้ามีการแข็งค่าขึ้น มูลค่าของเงินที่ได้จากการส่งออกก็จะลดลง สินค้าจะขายออกยากขึ้น ผู้ซื้อต่างชาติจะหันความสนใจไปยังตลาดอื่น ส่งผลให้การส่งออกยากลำบากขึ้น เศรษฐกิจโลก เมื่อภาพรวมเศรษฐกิจทั่วโลกมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี ผู้ประกอบการและนักลงทุนส่วนใหญ่จะมั่นใจในการลงทุน รวมถึงราคายางในตลาดโลก นโยบายการค้าระหว่างประเทศ ตลาดสินค้าเกษตร จะได้รับผลกระทบหากรัฐบาลต่างประเทศ ตัดสินใจขึ้นภาษีสินค้าเกษตรนำเข้า เช่นยางพารา อุตสาหกรรมยานยนต์เมื่อยอดผลิตและจำหน่ายรถยนต์สูงขึ้น ความต้องการยางธรรมชาติก็จะสูงขึ้นด้วย ราคาตลาดล่วงหน้าโตเกียว ตลาดเซี่ยงไฮ้ และตลาดสิงคโปร์ สภาพภูมิอากาศ หากสภาพภูมิอากาศไม่ดีมีฝนตกชุก และมีน้ำท่วมทำให้ผลผลิตยางออกมาไม่เพียงพอต่อความต้องการ ฤดูกาลยางเนื่องจากช่วงปลายฤดูหนาวและช่วงเข้าสู่ฤดูร้อนใบยางพาราจะเริ่มร่วง ซึ่งช่วงดังกล่าวเรียกว่าฤดู การปิดหน้ายาง โดยเป็นช่วงที่เกษตรกรจะหยุดกรีดยางเป็นระยะเวลา 2-3 เดือน ได้แก่เดือนมีนาคม เมษายน และพฤษภาคม ส่งผลให้ผลผลิตยางพาราในช่วงดังกล่าวลดน้อยลง และอาจส่งผลให้ราคาในตลาดไทยสูงขึ้น การบริหารความเสี่ยง บริษัทมีนโยบายในการจัดการความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากความผันผวน ด้านราคาของยางธรรมชาติ ทั้งการจัดกระบวนการ ได้มาของวัตถุดิบในเชิงปริมาณและราคาประกอบการใช้สัญญาซื้อขายยางธรรมชาติในตลาดซื้อขายล่วงหน้า บริษัทมีนโยบายการจัดเก็บวัตถุดิบให้เพียงพอต่อการวางแผนการผลิต เพื่อส่งมอบสินค้าให้แก่ลูกค้าตามกำหนดเวลา โดยบริษัทมีการสั่งซื้อวัตถุดิบขั้นต่ำสำหรับการผลิตเป็นระยะเวลา 3-5 เดือน ตามการขายล่วงหน้าเพื่อป้องกันความเสี่ยงในเรื่องการขาดแคลนวัตถุดิบ การขนส่งสินค้าของบริษัทสำหรับการขนส่งสินค้าในประเทศ บริษัทต้องนำส่งไปยังสถานที่ที่ผู้ซื้อต้องการสำหรับการขนส่งสินค้าไปยังต่างประเทศ สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 แบบได้แก่การขนส่งแบบ FOB และการขนส่งแบบ CIF โดยการขนส่งทั้งสองแบบบริษัทมีการจ้างบริษัทลากตู้คอนเทนเนอร์มารับสินค้าที่บริษัทเพื่อขนส่งไปยังท่าเรือ พร้อมกันนี้บริษัทมีการจ้างบริษัทขนส่ง ซึ่งเป็นตัวแทนดำเนินพิธีการของศุลกากรเพื่อดำเนินการส่งออกสินค้าผ่านพิธีการอย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตามหากเป็นการส่งแบบ FOB บริษัทมีหน้าที่นำส่งสินค้าไปที่ท่าเรือ ที่กำหนดโดยผู้ซื้อเมื่อนำสินค้าขึ้นเรือแล้ว ถือว่าผู้ซื้อได้รับมอบสินค้านั้นแล้ว แต่หากเป็นการส่งแบบ CIF บริษัทจะต้องมีการจัดหาเรือต้นทางเพื่อขนส่งสินค้าไปยังเมืองปลายทาง และมีความรับผิดชอบในเรื่องค่าขนส่งและประกันภัยของสินค้าระหว่างขนส่ง โดยบริษัทต้องทำการจองตู้คอนเทนเนอร์ผ่านตัวแทน ซึ่งจะทำหน้าที่จองพื้นที่กับทางสายเรือให้กับบริษัท ซึ่งการเลือกใช้ของบริษัทนั้น พิจารณาจากสถานที่ปลายทางและราคาที่เหมาะสม ความเสี่ยงจากสินค้าทดแทนแม้ว่ายางธรรมชาติจะมีคุณสมบัติจำเพาะเจาะจงทั้งความแข็งแรงและความยืดหยุ่น ส่งผลให้บริษัทมีความเสี่ยงด้านสินค้าทดแทนจากยางสังเคราะห์ รวมไปถึงแนวโน้มความต้องการของตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลง เช่น ความต้องการยางสังเคราะห์ที่เพิ่มมากขึ้น จากความผันผวนของราคายางธรรมชาติ การเพิ่มขึ้นของราคายางธรรมชาติ เมื่อเปรียบเทียบกับยางสังเคราะห์ เนื่องจากยางสังเคราะห์เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการพัฒนาให้มีคุณสมบัติที่ดีขึ้น มีให้เลือกมากมายหลายชนิด ตรงความต้องการของผู้ใช้งานมากขึ้น ซึ่งอาจส่งผลต่อรายได้ของบริษัทที่ลดลง การบริหารความเสี่ยง คุณสมบัติยางธรรมชาติเปรียบเทียบกับยางสังเคราะห์ ยังคงพบว่ายางธรรมชาติมีคุณสมบัติเฉพาะตัวเช่นความยืดหยุ่น ความหนืด ความอ่อนตัว ความเหนียว และการกระดอนต่างๆ ในรูปแบบเฉพาะตัวที่ยางสังเคราะห์ยังไม่สามารถพัฒนาคุณสมบัติเหล่านี้ให้เทียบเท่าได้ จึงทำให้คุณสมบัติเฉพาะตัวของยางธรรมชาติเหล่านี้ยังเป็นจุดแข็งของผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติ บริษัทที่เกี่ยวข้อง บริษัท NE Agritech ลักษณะการประกอบธุรกิจ การขายส่งเครื่องจักรอุปกรณ์และเครื่องใช้ทางการเกษตร ให้บริการซ่อมเครื่องจักรการเกษตร ทุนจดทะเบียน 15 ล้านบาท บริษัท SK ปิโตรเลียม สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ทุนจดทะเบียน 10 ล้านบาท บริษัทชูวิทย์ฟาร์ม ธุรกิจการเลี้ยงไก่เนื้อ ทุนจดทะเบียน 430 ล้านบาท โครงสร้างรายได้แยกตามประเภทสินค้าในปี 2562 เนอก็มีรายได้จากยางแผ่นรมควัน อยู่ที่ 4,600 ล้านบาท หรือ 35.47% ยางแท่ง 3,996 ล้านบาท หรือ 30% ยางผสม 3,592 ล้านบาท หรือ 27% ยางผสมอัดแท่ง 815 ล้านบาท หรือ 6% รวมมีรายได้จากการขาย 13,005 ล้านบาท ครับข้อมูลทั่วไปของบริษัท Northeast Rubber ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นหนี้สินรวมเพิ่มขึ้นส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้นกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น มี ROA หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมลดลงมี ROE หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้น ลดลง มี PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 7.98 เท่ามี PBV หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 1.29 เท่ามีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 1.99 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 5.43% เนอก็จะจ่ายปันผลปีละ 1 ครั้งนะครับ เนอก็มีพาอยู่ที่ 0.50 บาท มีราคา IPO อยู่ที่ 2.58 บาท วันซื้อขายวันแรกวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายน 2561 มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 38.19% ผู้ถือหุ้นใหญ่ นายชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ 60.26% บริษัทไทย NVDR 2.21% นายสมศักดิ์ 1.49% นายมานิต 1% นายชูรัตน์ 0.87% มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด 1,540 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีอยู่ที่ 1.64 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 2.94 บาท เนอก็มี Market Cap อยู่ที่ 3,973 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 245 ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ